สำหรับกรณีรัชนกอินทนนท์หรือว่าน้องเมย์ถูกตรวจพบสารกระตุ้น แพทย์จากการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าจะต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากสหพันธ์แบดมินตันโลกก่อนค่ะ แต่ว่าสำหรับการตรวจในประเทศยืนยันไม่พบสารกระตุ้นค่ะ หลังจากมีกระแสข่าวว่ารัชนกอินทนนท์หรือว่าน้องเมย์นักแบดมินตันมือ 4 ของโลกที่เป็นความหวังคว้าเหรียญโอลิมปิกของไทยถูกตรวจพบสารกระตุ้น นายแพทย์มีชัยอินวูดแพทย์ประจำทีมนักกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันไม่พบสารกระตุ้นจากการตรวจในห้องปฏิบัติการของไทยนะคะ โดยการตรวจครั้งล่าสุดในช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาหากรัชนกถูกตรวจจากการแข่งขันในต่างประเทศก็จะต้องรอการประกาศจากสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือว่า BWF แต่ว่าล่าสุดจากการดูข้อมูลของเว็บไซต์ดังกล่าวยังไม่มีการยืนยัน สำหรับกรณีนักกีฬาถูกตรวจพบสารกระตุ้นตามกฎขององค์กรต่อต้านการใช้สารกระตุ้นโลกนักกีฬาคนดังกล่าวจะต้องถูกลงโทษห้ามแข่งขันเป็นเวลา 2 ปีด้วยกันค่ะ